All New D-Max ของคุณพี่ณัฐพงศ์ขับรถมาจากจังหวัดสงขลานำมาซ่อมด้วยอาการหน้าจอเรือนไมล์เลขสะสมระยะทาง OdO ฟิล์มเสื่อม เปิดสวิตช์กุญแจ test ในรถเข็มใช้งานได้ปกติ เลขสะสมระยะทางทุกอย่างปกติ แต่จอ OdO มืด ถอดหน้าจอเรือนไมล์ออกจากตัวรถจ่ายแรงดันไฟที่โต๊ะซ่อม test ก่อนที่จะซ่อมสรุปได้ว่าเข็มใช้งานได้ปกติ แต่เลขสะสมระยะทางหน้าจอมืด ถอดเมนบอร์ดหน้าจอเรือนไมล์และติดฟิล์มระยะทางเลขสะสม OdO ใหม่ test แล้วสีเหมือนเดิมใช้งานได้ปกติ ประกอบหน้าจอเรือนไมล์และ adjust เข็มเสร็จเรียบร้อย จ่ายแรงดันไฟ test ก่อนที่จะประกอบที่ตัวรถสรุปได้ว่าใช้งานได้ปกติทุกอย่างนำเรือนไมล์ติดตั้งกับตัวรถ เปิดสวิตช์กุญแจ สรุปได้ว่าเข็มกวาดปกติเลขสะสมระยะทางมองชัดสีเหมือนเดิมทุกอย่างไฟทุกสถานะติดปกติคงเดิม ขอขอบคุณคุณพี่ณัฐพงศ์ที่ไว้วางใจขับรถมาให้เราดูแลหน้าจอเรือนไมล์กันขอบคุณมากๆ